สวยลูกตัวผู้เอาเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับลูก
ควายพ่อขนอมอีกตัว
นะครับ
อีกแม่นึงครับ
ขนมนะครับไล่ซับพาลี แม่นึง นอน
แม่ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับแม่ลูก
นี่ลูก มูล่า ใคร
นะครับโมล่าครับแม่ลูกโมล่าครับสวย
ใครชอบสายพันธุ์มูล่ามาทางนี้ครับ
หน้าตาสวยครับเอาสามารถเอาไปผสม นะครับ พ่อไทยเราได้นะครับ เราอาศัยดูกใหญ่สูงโครงสร้างใหญ่
ครับ
นะครับไปทับไปสอดควายไทยเราถ้าควายไทยเรามันต่ำมันเตี้ย หรืออะไรเนี่ย เพราะว่าไอ้เข้ามันสูงอยู่แล้วนะครับก็เอาพ่อ นี่ทับแล้วว่าทับแล้วนะทับแล้วยอดอุบล เนี่ยแม่มันนะมีใบ ทับยอดอุบล
ครับยอดอุบล
ครับทับยอดอุบลมีใบ
มีใบ แม่นี้ท้องแล้วครับ
ของทับยอดอุบล นะครับนี่ลูกนะครับลูก
ลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
นะครับเขาก็ ผ่านไปผ่านมาเขา จองขายบออย่างนั้น <laughs> ก็จากไปเป็นพ่อทัพพันโมล่า นะครับก็ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยครับขวัญดี สูงดีกระดูกใหญ่ท้ายใหญ่นะครับหัวโหนก เขาสวย นะครับพร้อมที่จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ นะครับเอาช้างอุดรสอดได้เลยนะครับมันจะสูง นะครับ
ครับ
พ่อสูงแม่มันสูงแล้วมันก็จะสูงไปเรื่อยๆนะครับแค่ลูกลูกแรก ครับแค่ลูกแรก
สายพันธุ์มูล่าครับ
ลูกสองคาท้อง ยอดอุบล ใบมาจาก ผมไปขอซื้อก็มานะครับก็บอกว่ายอดอุบลก็มีใบมานะครับใบ
ท้องยอดอุบล
สูงครับ สูงก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่สิบแล้วบ่
สาม เมตรสามสิบกว่าหรือสี่สิบถึงไหมนะผมก็ยังไม่ได้วัดเลยเพราะมันสูง
นี่ครับมูล่าก็อยู่
โมล่าครับ
สายพันธุ์มูล่าครับใครชอบมูล่า
แต่พันโมล่าเอาไทยเอาไทยเราสอด มันจะดูดีขึ้น ลูกก็สวยครับ
ลูกสวยครับแม่ลูก
ดูบั้นท้ายใหญ่ครับกว้างครับหาง เป็นพวงเลยครับ เป็นพวงเลย กระดูกใหญ่ควายกระดูกใหญ่ มาเป็นแม่พันธุ์ได้ เอามาเป็น
ใครสนใจสายมูล่า
สายโมล่าครับ
ทักมาครับโทรมา
เล็บดีครับ กีบก็ดี นะครับกีบไม่ยาวไม่พัน กีบดีกีบสวย ขาก็ ยาวขาก็ใหญ่ หัวโหนก
ครับ
นี่แม่หนึ่งนะครับเปิดไว้แสนหนึ่งแม่ลูกครับ
นี่แม่นี่ นี่เปิดไว้แสนหนึ่งครับแม่ลูก
แม่ลูกแสนหนึ่งครับ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
แสนหนึ่งส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีครับหนึ่งร้อยโล ส่งฟรีเลยครับ
ในเพชรบูรณ์เรานี่ส่งฟรีแน่นอน
เพชรบูรณ์เรา ครับถ้า สนใจก็ทักทายมาได้เลยเบอร์โทรเก่านั่นแหละครับศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด
ครับเดี๋ยวผม
ครับทักมาได้เลยนะครับส่งฟรีครับ
พิมพ์ลงไปอีกทีนึงครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ลงไปอีกทีครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง Angkor King Channel ครับ ทำเกี่ยวกับวัวกับควายครับ
บอกกับควายเรา เสียด้วยแสนนึง
ราคาหนึ่งแสนบาทแม่ลูก โอเคครับ นี่ครับ ลูกมูละ
เมื่อลูก ลูกก็สวยดีอะ
อ่ะคุณเหรอ
คุณจัง
นี่ครับลูก แม่
ทีนี้ก็เอาตัวเอาตัวตัวตัวมาเลย
คุณนะคุณจังเลยนึกว่า
คุณจังอ่ะ
ทีนี้มาโมลาตัว